If you love me, I'll be
เสื้อชีฟองแขน 3 ส่วน
waiting.
à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อพิมพ์ลาย ลายดอกหวานมาก สีเขาจะฟุ้งๆหรูๆนะคะ ตัวนี้คือขอบจะเบอร์ๆหน่อย แล้วก็เป็น texture ผ้าเนื้อทรายนะคะ ด้านในซับด้วยชีฟองผ้าพื้น ตัวเสื้อเขาก็จะมีน้ำหนักทิ้งตัว detail ตัวนี้เป็นการแต่งลูกไม้ทอนะคะ อันนี้คือเย็บแทรกเลย คือความหนากำลังดี เขาจะไม่หนาจนเป็นแผ่นนะคะ แล้วก็แทรกเป็นพิมพ์กราฟิก ติดกับสาบกระดุม กระดุมก็จะเป็นหุ้มแบนนะคะ หุ้มลาย หรูมาก คือตัวนี้ใครที่อยากใส่ให้ได้ feel ชิลๆหน่อยนะคะ ก็สามารถปลดเม็ด2เม็ดเหมือนน้องนางแบบได้นะคะ คอเขาก็จะเปิดเป็นทรงสวย คือเส้นคอตรงนี้มันตีวีเข้า เวลาใส่ก็จะดูเพรียวขึ้นนะคะ แล้วก็แทรกระบายด้านข้าง ระบายทิ้งตัวสวยมาก คอจะเป็นคอกลมกุ้นต่ำลงมานิดนึงนะคะ ไม่ใช่คอที่แบบชิดกดคอ ทรงแขน3ส่วนตัวนี้มีรั้งถ่วงด้านในนะคะ แล้วก็ด้านข้างเขาจะเสริมเป็นตัวแถบลูกไม้ ก็คือเย็บต่อชิ้นเหมือนกัน ทรงเขาจะพองออกกำลังดี ตัวนี้จะไม่ได้ทรงที่แบบพองแบบถ่วงอ้วนเยอะมากนะคะ แล้วก็ขอบแขนทำมากว้างนะคะ ไม่มีกระดุม ด้านหลังเขาก็จะมีแต่งเป็นตัดต่อเป็นเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ คือจะมีเส้นระบายเชื่อมมาจากด้านหน้า ลายผ้าสีสวยมาก นี่อันนี้สีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองพื้นเขาก็จะสีสดใสหน่อย จะไม่ใช่เหลืองแบบเข้มมากนะคะ แล้วก็ตัดลายดอก สีแบบหวานๆ ตัวนี้สีสวย แล้วก็สีดำนะคะ สีดำจะตัดเป็นดอกชมพู จะแบบดูดุโตแล้วก็หวานขึ้นมันกว่าสีอื่นนิดนึง คือเขาจะมีความเข้มของสีดำตัดเข้ามานะคะ สีดำก็ใส่สวย มาทั้งหมด 3 สีนะคะ สีขาว สีเหลือง สีดำ ไซส์ S ถึง 3XL นะคะ รุ่นนี้
If you love me, I'll be waiting at home. And if you don't, don't lead me on. If you want me, tell me. I need to know. But if you love me, don't let me go. I'm just a simple man, I'm really no mystery.
What you see is just what I am. I make my way in the world and I can make it alone. But if you love me, don't let me go. 'Cause there's a whole lot of men right here with a whole lot of love to share. My mom and daddy raised me right. Tip your hat, son, and be polite. There's someone for everyone. We need to have some faith. Well, God has a plan, so let him do his thing. But if you go